ก่อนอื่นอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้มาพูดถึงเบาะแสของ Kang the Conqueror จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใน MCU เฟสที่ 4 ทั้งหมดนะครับ โดยจากเส้นเรื่องคร่าวๆของการประกาศเรื่องราวอย่างเป็นทางการใน MCU เฟสที่ 4 ถึงเฟสที่ 6 ที่งาน San Diego Comic Con ในปี 2022 ก็ทำให้เรารู้ว่า Kang the Conqueror นั้นคือวายร้ายคนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆของ The Multiverse Saga นี้นะครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นเขาแน่ๆปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania เป็นหนังในเฟสที่ 5 ส่วนในเฟสที่ 6 นั้นเนี่ย Avengers the Kang Dynasty รวมถึง Avengers Secret War ก็เป็นหนังอีก 2 เรื่องใหญ่ ที่คาดว่าเราจะได้พบกับ Kang the Conqueror อย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยจากซีรีส์ Loki ซีซั่นที่ 1 เนี่ย เราได้รู้จักตัวละคร He Who Remains ครับ ซึ่งเขาก็คือผู้กำหนดไทม์ไลน์อันศักดิ์สิทธิ์หรือ Sacred Timeline ที่เรารู้จักกันนั่นเอง ซึ่งไทม์ไลน์นี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน MCU จักรวาลหลักทั้งหมดนะครับ
ฉันรู้หมดแล้วว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น ทุกๆก้าวที่เธอมาถึงนี่ ฉันสร้างทางเอาไว้ให้
แต่จากการที่ Sylvie นั้นได้สังหาร He Who Remains มันคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่เกิดขึ้นใน The Multiverse Saga หรือใน MCU เฟสที่ 4 ถึงเฟสที่ 6 นี้นั่นเองครับ จากเรื่องราวทั้งหมดตลอดเฟสที่ 4 ของ MCU ก็มีเบาะแสรวมถึง Easter Egg ต่างๆ ที่มีการพูดถึง Kang the Conqueror มากมายนะครับ ซึ่งอัคราก็จะยกประเด็นสำคัญๆมาพูดกันในคลิปนี้ครับ ติดตามครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์หลักหรือ Earth-616 นั้นไม่เพียงแต่เป็นเรื่องราวในเส้นเวลาหลักเท่านั้นนะครับ แต่ Earth-616 ก็รวมเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นเหตุการณ์ในซีรีส์ Loki ด้วย เพราะนั่นคือไทม์ไลน์อีกเส้นหนึ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลหลักของเราที่แตกออกมานั่นเองครับ แต่กฎของการแตกกิ่งก้านของไทม์ไลน์นั้น จะต้องถูกกำจัดเพื่อให้เหลือเพียงเส้นเวลาเดียว นั่นจึงเป็นสาเหตุของการสร้างองค์กรที่ควบคุมเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นเวลานี้นะครับ ตามที่เรารู้จักกันนั่นก็คือ TVA หรือ Time Variance Authority เหตุการณ์ที่มี TVA นั้นมันคือความเชื่อมโยงแรกที่ส่งตรงไปยังตัวละครที่เกี่ยวข้องกับ Kang the Conqueror นั่นเองครับ ต่อมานะครับ การที่ตัวแปรหนึ่งของ Kang the Conqueror หรือที่เราเรียกว่า He Who Remains นั้นสร้าง TVA มีการกำหนด The Void รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่ TVA ได้ใช้นะครับ นั่นอาจจะเป็นการบ่งบอกว่าทุกสิ่งที่ TVA ทำนั้น เพื่อเป็นการตัดไทม์ไลน์ใดไทม์ไลน์หนึ่งที่ Kang ได้อาศัยอยู่นั่นเองครับ รวมถึงเหตุผลของการควบคุมตัวแปรต่างๆ เช่น การไล่ล่า Sylvie ที่เป็นตัวแปรหนึ่งของ Loki หรือแม้แต่ตัวแปรของคนในไทม์ไลน์หลัก ให้มาเป็นพนักงานใน TVA และก็มีการลบล้างความทรงจำของพวกเขาว่าพวกเขานั้นเนี่ยเคยเป็นอะไรมาก่อน เหตุและผลตรงนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลังแน่นอน อย่างเช่น Mobius เนี่ยเขาเคยมีความเกี่ยวข้องกับกีฬาเจ็ตสกีมาก่อน หรือแม้แต่ Renslayer เองครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งที่อยู่บนไทม์ไลน์หลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลตรงนี้แหละครับ ซึ่งอาจจะมีตัวแปรของ Kang ตัวอื่นที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์นี้ก็เป็นได้ครับ เหตุการณ์ต่อมานะครับการที่ Loki และ Sylvie นั้นเนี่ยได้มาถึงปราสาทของ He Who Remains หรือที่เราเรียกว่าเป็นจุดสิ้นสุดของเวลาเนี่ยนะครับการที่ Sylvie ได้สังหาร He Who Remains เนี่ยอาจเป็นแผนการหนึ่งที่ Kang ได้วางเอาไว้ครับเพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นการเปิดทางให้ Kang the Conqueror ได้ปรากฏมายังไทม์ไลน์หลัก
ถ้ามองว่าฉันเลวร้ายก็ ไว้เจอฉันตัวอื่นๆ จะเข้าใจ
ซึ่งจากในตอนท้ายของซีรีส์ Loki EP ที่ 6 เนี่ยเราก็ได้เห็นรูปปั้นของ Kang the Conqueror ที่อยู่ใน TVA ของจักรวาลไหนก็ไม่รู้ครับ เห็นได้ชัดว่า Mobius และ Hunter B-15 ยังจำ Loki ไม่ได้เลยนะครับ
โอเค
แต่วายร้ายมาแล้ววายร้ายตัวจริงในแบบสารพัดเวอร์ชั่นที่นับไม่ถ้วน
โอเค
ทุกตัวจะเปิดศึกกันเราต้องเตรียมพร้อม
โอเค เดี๋ยวใจเย็นก่อน เป็นนักวิเคราะห์ใช่ไหม แล้วนายมาจากแผนกไหนเหรอ
อะไร พูดเรื่องอะไรอ่ะ
นายเป็นใครและชื่ออะไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวตรงนี้อาจจะเปิดเผยความลับหรือความจริงใน Loki ซีซั่นที่ 2 นี้ก็เป็นได้ครับ เหตุการณ์ต่อมานะครับที่รหัสชื่อของ Renslayer ในตอนที่เป็น Minutemen เนี่ยเธอก็มีรหัสว่า Hunter A23 ซึ่งนั่นก็เป็นการอ้างถึง comic Avengers ตอนที่ 23 ในปี 1965 ที่มีการพูดถึงการปรากฏตัวครั้งแรกของเจ้าหญิงแห่งศตวรรษที่ 40 ที่ชื่อว่าเรวาน่าเรนสเลเยอร์นั่นเองครับ ซึ่งใน comic เล่มนี้เนี่ยทำให้ Kang the Conqueror ก็ตกหลุมรักเรนสเลเยอร์ซะแล้วครับ และแน่นอนนะครับก็ทำให้ทั้งคู่นั้นต่างลงเอยกันนั่นเอง ซึ่งก็ทำให้เราได้ย้อนกลับมาที่ Loki episode ที่ 6 ครับ ที่เรนสเลเยอร์นั้นได้มีการเปิดประตูเวลา แล้วก็นำพาตัวเองไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง นั่นก็อาจจะเป็นการนำพาเธอไปพบเจอกับ Kang the Conqueror ในอนาคตก็เป็นได้ครับเบาะแสของ Kang ต่อมานะครับเป็นการกำหนดให้เหล่า Avengers นั้นมีการค้นพบวิธีการเดินทางข้ามเวลาครับจนเกิดเรื่องราวของการแตกจักรวาลต่างๆ นั่นเป็นการทิ้งกุญแจสำคัญอะไรบางอย่างมากมาย ให้กับอนาคตของการปรากฏตัวของ Kang the Conqueror จากที่ He Who Remains นั้นบอกว่าตัวแปรของเขานั้นเกิดการแย่งชิงกัน และก็ได้มีการต่อสู้กันจนเกิดเป็นสงครามต่างจักรวาล ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นแผนของ Kang ในการกำหนดให้เหล่า Avengers สามารถเอาชนะเหล่าตัวแปร Kang อื่นๆ รวมถึงพวกเขาอาจจะชนะในเรื่องราวของ The Kang Dynasty ในเฟสที่ 6 ด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องราวนั้นเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงตัวแปรของ Kang ต่างๆ มากมาย ที่มาอยู่รวมกัน แล้วก็ใช้เหล่า Avengers นั้นเป็นผู้สังหารตัวแปร Kang ต่างๆ ให้เหลือแต่ Kang the Conqueror ผู้ยิ่งใหญ่ โดยไม่มีคู่แข่งของตัวเองเพียงผู้เดียวนั่นเองครับ เบาะแสของ Kang ต่อมานะครับ จากโปสเตอร์ที่เราเห็น artwork ของหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania เนี่ยเราก็จะเห็นรูป Kang the Conqueror ปรากฏอยู่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นตัวแปรหนึ่งของ Kang อีกเช่นกันนะครับ แล้วจาก footage บางส่วนที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่อง Ant-Man and the Wasp Quantumania ที่งาน San Diego Comic-Con ในปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการบอกว่าเขาเคยสังหารเหล่า Avengers มาแล้วครับ นั่นอาจจะเป็นการบ่งบอกว่า Kang the Conqueror อาจมีความเกี่ยวข้องกับ Quantum Realm รวมถึงการวนลูปของเส้นเวลาตามที่เราเห็นเส้นเวลาของซีรีส์ Loki นั้นเดินทางเป็นวงกลมนั่นเองครับ
แสนนานมาแล้ว ก่อนที่จะมี TVA มันมีตัวแปรของฉันตัวหนึ่งอยู่ บนดาวโลกในยุคศตวรรษที่ 31 เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์และค้นพบว่ามันมีพหุจักรวาลทับซ้อนอยู่บนตัวเอง จนฉันได้ยุติสงครามระหว่างมิติ หลังจากแยกเส้นเวลาเราออกมา ฉันก็คอยกำกับกระแสเวลา โดยสร้าง TVA สร้างเป็นผู้พิทักษ์เวลากับองค์กรที่ทำงานอย่างแข็งขันเกิดยุคแล้ว <coughs> และยุคเล่าของจักรวาล
เบาะแสต่อมาครับ เราเคยสงสัยว่าการเดินทางย้อนเวลา รวมถึงการย้อนเวลาที่มีความเกี่ยวข้องกับกำไลของกัมมาลาในซีรีส์ Miss Marvel จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Kang the Conqueror หรือไม่นะครับ รวมถึงทฤษฎีที่เหล่า Avengers นั้นได้มีการค้นพบ วิธีการเดินทางย้อนเวลา โดยใช้มิติควอนตัมเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงในการส่งผ่านพวกเขา ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยทางทีมงานบอกว่าเรื่องราวของกำไลกัมมาลาที่สามารถย้อนเวลาได้นั้น เราจะได้เห็นความชัดเจนมากขึ้นในหนังเรื่อง The Marvels นั่นเองครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการปูทางเรื่องราวไปยังทีม Young Avengers นะครับ พร้อมทั้งอาจจะมีการปรากฏตัวของตัวละคร Iron Lad หนึ่งในเวอร์ชั่นของ Kang the Conqueror ที่เป็นตัวตั้งตัวตีของ Young Avengers ตามแบบฉบับ comic ก็เป็นได้ครับ เหตุการณ์ต่อมาครับ มาพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Kang the Conqueror ในซีรีส์ Hawkeye กันบ้างครับ จากเรื่องราวใน EP ที่ 1 เนี่ย เราได้รู้ถึงเรื่องราวของนาฬิกาของ Laura Barton ครับ นั่นก็ทำให้เราได้รู้ว่าเธอนั้นคือ agent ของหน่วย S.H.I.E.L.D. หรือ Agent 19 ที่มีฉายาว่า Mockingbird ตาม comic นั่นเองนะครับ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยก็ได้ถูกเก็บไว้ในล็อตของ Avengers Compound ที่ 268 ครับ แน่นอนครับตัวเลข 268 นี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Kang the Conqueror ครับ เพราะว่าตัวเลขนี้นะครับเป็นตัวเลขของ Avengers ตอนที่ 268 ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว The Kang Dynasty นั่นเองครับ นั่นก็ทำให้ตัวเลข 268 ในเรื่องราวของซีรีส์ Hawkeye นั้น เป็นจุดเริ่มต้นของตัวละคร Kate Bishop เช่นกันนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้นำพาเธอให้เป็นตัวแทนของ Hawkeye ถือว่าเธอนั้นเป็น Hawkeye รุ่นใหม่ และอาจจะเป็นการปูทางให้เธอนั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Young Avenger ที่มี Iron Lad เป็นหนึ่งในเวอร์ชั่นของ Kang รวมอยู่ในสมาชิกด้วยนั่นเองครับ เหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์จากซีรีส์ Moon Knight ครับ จากเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ฉากที่ Marc Spector ถูกไล่ล่าโดยลูกน้องของดรอาร์เธอร์ ซึ่งหนึ่งในลูกน้องของเขาสวมแจ็คเก็ตที่มีรูปของฟาโรห์ Rama-Tut ครับ ซึ่งฟาโรห์ Rama-Tut คือตัวแปรคนหนึ่งของ Kang the Conqueror ที่ได้ย้อนเวลาตัวเองไปอยู่ในยุคอียิปต์โบราณนะครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่ได้รับการยืนยันจากทางทีมงานว่า ลายเสื้อแจ็คเก็ตนั้นคือรูปฟาโรห์ Rama-Tut จริงๆครับซึ่งนั่นก็เป็นการบ่งบอกว่าในอดีตของ MCU นี้มีการพูดถึงฟาโรห์ Rama-Tut ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆตามเรื่องราวใน Moon Knight นะครับดังนั้นเนี่ย Kang the Conqueror อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพวกเทพเจ้าอียิปต์รวมถึงเรื่องราวของ Moon Knight ด้วยนั่นเองครับสุดท้ายครับยังอยู่ที่เรื่องราวของซีรีส์ Moon Knight นะครับฉากหนึ่งที่เป็นการปรากฏตัวของ Jack Lockley ก็ได้มีการเข็นวีลแชร์ที่มีดร.อาร์เธอร์แฮโร่นั่งอยู่ซึ่งเขานั้นก็ได้ผ่านไปยังโปสเตอร์หนึ่งที่มี QR code ปรากฏอยู่ครับโดยถ้าเราสแกน QR code นั้นเราก็จะพบกับ comic Moon Knight Act of Evil ตอนที่ 1 ในปี 2019 ครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวของ Moon Knight ที่มีความเกี่ยวข้องกับ Kang the Conqueror โดยตรงครับเหตุการณ์ใน comic นั้นมีการพูดถึงการเดินทางข้ามเวลานั่นก็ทำให้อัคราคิดว่า QR code นี้อาจจะบ่งบอกว่าตัวละคร Moon Knight อาจจะมีส่วนร่วมในการต่อสู้กับ Kang the Conqueror ของ MCU ในอนาคตครับซึ่งเราต้องมาติดตามในประเด็นนี้กันต่อไปเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้นะครับคือเบาะแสของ Kang the Conqueror ในเฟสที่ 4 ซึ่งมันอาจจะเป็นแผนของ Kang ที่ชั่วร้ายที่บ่งบอกว่า Kang นั้นได้สังหารนาธาเนลริชาร์ดหรือตัวแปรอื่นๆของเขามากมายนะครับและใน Ant-Man and the Wasp Quantumania ตัว Kang ที่เราเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่ Kang ที่โหดที่สุดก็เป็นได้ครับและอัคราก็มองว่าตัว Kang ที่เด็ดกว่านั้นเนี่ยอาจจะไปเจอใน Avengers the Kang Dynasty
เจ้ากลัวอะไรนักหนา
ตัวเอง
ซึ่งจากที่อัคราได้เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงแค่การหาจุดเชื่อมโยงและก็ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นเท่านั้นอัคราไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องมาติดตามเรื่องราวกันต่อไปที่มีความเกี่ยวข้องกับ Kang the Conqueror ใน The Multiverse Saga นี้นั่นเองครับซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Kang the Conqueror สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ